สลามจ้าเราวาเองจ้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ ถั่วหรั่งต้มกะทิใส่สาคูนะคะ คือถั่วหรั่งแถวบ้านเรานะคะ จะมีสองสีค่ะนี่ค่ะ สีชมพูแบบ จะออกชมพูเห็นไหมอ่ะ กับ สีขาวนะคะ เม็ดข้างในก็จะเป็นสีขาว ส่วนเปลือกที่เป็นสีชมพู เม็ดข้างในก็จะเป็น สีชมพูแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สีชมพู อันนี้ค่ะ นี่สีขาวนะคะ ส่วน อันนี้ก็เป็นสีชมพูเรามาดูเนื้อของมันนะคะ เนื้อของมันจะเป็นสีขาวเนาะ ส่วนเม็ดสีขาวนะคะ เนื้อของมันก็จะเป็น สีขาวเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูขั้นตอนว่าจะทำยังไงกันบ้างนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะถั่วหรั่งก่อนนะคะ คือเนื่องจากถั่วหรั่งที่เราได้มาที่บ้านเราส่งมานะคะ เป็นถั่วที่ยังสดๆอยู่นะคะ มันค่อนข้างที่จะแกะเปลือกยากมากเลยค่ะคุณ คือถ้าจะให้ง่ายก็ ต้มเลยนะคะ คือต้มมันแกะเปลือกง่าย แต่ว่าสีสันของถั่วน่ะ มันจะไม่ค่อยสวยงาม เพราะว่ามันได้น้ำจากเปลือกมันอะไรแบบนี้ สีมันจะไม่ชัด พอเราต้มแบบเฉพาะเมล็ดสีมันจะสวยกว่านะคะคุณ คือมันจะได้แบบคนละแบบเนาะ คือเราอยากได้สีของเมล็ดที่สวยกว่า เราก็เลยต้องแบบแกะแบบนี้ ซึ่งมันแกะยากมาก อ๋อ แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่อยากให้แกะง่าย เราก็จะต้มเฉพาะถั่วให้ได้สีที่สวยงามเนาะ ก็คือต้องตาก ถั่วเนี่ยค่ะ ให้มันแห้งก่อน เวลามันแห้งนะคะ มันง่ายมากค่ะคุณ แค่บีบมันก็โป๊ะ บีบมันก็โป๊ะ แล้วมันแตก มันง่ายนิดเดียวนะคะ แต่คือข้อเสียเวลามันแห้งก็คือต้องต้มนานนะคะ แต่เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันยังสดๆ คือมันต้มประมาณแค่ 15 นาทีมันก็ได้แล้วนะคะ มันไม่ต้องใช้เวลานาน ก็คือทุกวิธีมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะ มีทั้งดีมีทั้งเสียอะไรแบบนี้ค่ะคุณ เนี่ยค่ะ กว่าจะได้แค่นี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมง ซึ่งมันแกะยากเนาะ อย่างที่เห็นเวลามันสดอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้แกะเปลือกเสร็จนะคะ เราก็จะนำถั่วหรั่งของเราเนี่ยค่ะ มาต้มน้ำเปล่า ขอเน้นนะคะว่าน้ำเปล่าเท่านั้นนะ อย่าใส่เกลืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่ามันจะสุกนะคะ ดูสิน้ำของมันไม่น่ารักเลย ไม่น่ารับประทานเลยเนาะ เพราะว่าน้ำไม่สวยนะคะ คือเราจะต้มเฉพาะถั่วหรั่งให้มันสุกนะคะ ตอนนี้นะคะเราต้มถั่วประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ มันก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่เราต้มเนี่ยค่ะ ออกนะคะ เทมันออกไปเอาเฉพาะตัวถั่วเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา ใส่กระทะใหม่อะค่ะ ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่กะทินะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเมนูเด็กหอนะคะ มีเฉพาะกะทิกล่องเท่านั้นนะคะ เราก็จะใส่เฉพาะกะทิกล่องนะคะ แล้วก็ตามด้วยสาคูนะคะ สาคูรอบนี้นะคะ เราจะใช้ประมาณ3 ทัพพีเราเล็กๆนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะเนาะ เพราะว่าตัวเอกของเราคือถั่วหรั่งนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปนะคะ คือต้มจนกว่าสาคูของเรานะคะ มันจะเป็นสีใสๆนะคะ ประมาณ 15 นาทีเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอใส่สาคูนะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะ เดี๋ยวสาคูของเราจะติดกระทะนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งปรุงนะคะ รอให้สาคูของเราแบบเปลี่ยนสีใสก่อนนะคะ ค่อยปรุงนะคะ ตอนนี้นะคะ สาคูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลตามด้วยเกลือนะคะ ไว้ตัดหวานนะคะ พอน้ำตาลเกลือละลายเสร็จ ก็ถือเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตย เนื่องจากว่าเราเป็นเด็กหอเมนูเด็กหอเนาะ ไม่มีใบเตยก็เอาประมาณนี้ค่ะคุณ เห็นไหมล่ะง่ายๆนิดเดียวนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะคุณ แค่นี้ก็ถือเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม เมนูเด็กหอของรอวานะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ